ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นบล็อกช่องลม Half-S นะคะ จะเป็นตัวครึ่งก้อนนะคะ ด้วยขนาดนะคะก็คือ เก้า เซนนะคะ ยาว สิบเก้า เซนค่ะ แล้วก็หนา เก้า เซนเช่นเดียวกันค่ะ มีทั้งหมดให้เลือกนะคะ จริงๆมี สี่ แบบนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ รุ่นนี้คือรุ่นปกติเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวช่องลมปกติแบบนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นเรียบๆแบบนี้ค่ะ ส่วนรุ่นที่สองนะคะอ่ะเป็นรุ่นนี้ค่ะ เป็นงานสองหน้าพร้อมมุ้งลวดนะคะ สแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นมุ้งลวดนะคะ มุ้งลวดอยู่ภายในนะคะ เป็นสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ค่ะ จะไม่ก่อเกิดสนิมค่ะ และก็จะมีกระจกด้วยนะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กระจก อ่ะ กระจกมีให้เลือกทั้งใสแล้วก็ฝ้านะคะ หรือท่านจะนำไปใส่เป็นกระจกเงานะคะ ก็แจ้งได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ในตัวนี้ตัวที่นกถืออยู่นี่คือเป็นกระจกใสค่ะ เป็นงานสองหน้าเช่นเดียวกับตัวมุ้งลวดนะคะ สวยงามทั้งสองหน้าเลยค่ะ แล้วก็ด้วยคุณภาพของ A-Block เองนะคะทำให้เป็นบล็อกนะคะที่ผิวเนียนเรียบแบบนี้นะคะ ผิวเนียนเรียบแบบนี้เลยนะคะ ผิวเนียนละเอียดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีร่องด้านข้างสำหรับเสียบเหล็กและก่อปูนด้วยค่ะ สนใจบล็อกช่องลมสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ติดต่อหานกได้เลยนะคะ A-Block ค่ะ